ตรัยโศก เล่าเรื่อง ไอ้ปาน จอมพรานหน้าดำตอนที่2ลองวิชาในดงโหยหวน ประพันธ์โดยตรัยโศกนรินทร์น่าน ณวัดประจำหมู่บ้านทุ่งข่อยไอ้เที่ยงหนวดเฟ้นน่องที่ทั้งเหี่ยวและเล็กตามอายุสังขารของหลวงปู่ฝ้ายสมภารเจ้าวัดผู้มีใบหน้าเปี่ยมไปด้วยอาการยิ้มอ่อนตามวิสัยคนใจดีตลอดศก โดยที่เบื้องหน้ามีสองเกลออย่างไอ้ปลายและไอ้สงนั่งหน้าบูดเนื่องจากถูกลากมาด้วยอาการไม่เต็มใจนัก เอ็งจะเอาอะไรก็พูดมาตรงๆเถอะเจ้าเที่ยงแต่อย่างที่รู้กันนั่นละ ของดงของดีข้าไม่มีให้หรอกนะแต่หากเป็นบทธรรมคำสั่งสอนแล้วล่ะก็ มีเป็นภูเขาเหล่ากาทีเดียว แม่หลวงพ่อขอรับอย่ามองกระผมเป็นคนแบบนั้นสิขอรับที่มานี่ก็เพราะธุระของหลวงพ่อนั่นแหละครับ ธุระของข้าหรือ หลวงปู่ฝ้ายทวนคำ ข้านึกไม่ออกว่าเรียกพวกเอ็งมาด้วยธุระอะไรและตั้งแต่เมื่อไร ก็เรื่องที่หลวงพ่อจะไปเยี่ยมสหายธรรมยังไงเล่าขอรับ พวกกระผมเนี่ยอยากจะขอติดตามไปด้วยเพื่อยามตักน้ำต้มกาหลวงพ่อจะได้ไม่ต้องลำบากทำเอง แต่ก่อนมาหลังยามข้าธุดงค์ลำพังข้าก็ทำของข้าเองอยู่แล้วไม่ลำบากหรอก แต่ถ้าเกิดหลวงพ่อเดินสะดุดรากไม้ล้มแข้งหักขาห่านหรือเอวเคล็ดขึ้นมาถ้าไม่มีคนอยู่ด้วยเนี่ยมันจะลำบากเอานะครับ นี่เอ็งแช่งชักข้าหรือเจ้าเที่ยง ระวังเถอะนรกจะกินกับบานพวกเอ็งเอาสักวัน เกี่ยวอะไรกับพวกกระผมเราขอรับหลวงพ่อถ้าจะกินก็บอกนรกให้กินไอ้เที่ยงคนเดียวสิครับกระผมสองคนถูกมันลากมาเท่านั้น มันก็ผิดคือกันนั่นละพวกเอ็งเป็นเกลอมันแต่กลับไม่ห้ามบาปเท่ากัน เท่านั้นเองสองเกลอแก้วอย่างไอ้สงและไอ้ปาย ส่งสายตาอาฆาตไปยังไอ้เที่ยงเล่นเอาเจ้าตัวสะดุ้งโหยงต้องรีบแก้สถานการณ์พันละวัน ไม่ใช่แบบนั้นขอรับหลวงพ่อถ้าอย่างนั้นแบบไหน คือพวกกระผม เอากระผมคนเดียวก็ได้ อยากจะขอติดตามหลวงพ่อไปด้วยเพราะต้องการพบใครบางคนนะครับ ไอ้เที่ยงว่าจำต้องตัดสองตัวหารออกเพราะทั้งคู่จิกสายตาว่าอย่าหาทำหากจะลากพวกกูลงนรกไปด้วย ใคร หลวงปู่ฝ้ายถามอีก พ่อปานขอรับ กระผมอยากพบพ่อปาน ไอ้เที่ยงตอบ เหตุผลล่ะ คือว่า พ่อปานกับคนที่กระผมคิดว่าเป็นหลวงพ่อคงน่ะ เคยช่วยชีวิตกระผมไว้ที่วังพูดนะขอรับ จึงอยากจะพบหน้ากันอีกสักครั้ง แต่เองก็คืนผ้าห่อยาให้ท่านคงไปแล้วไม่ใช่หรือ แล้วทั้งคู่ก็ไม่ได้บอกให้ตามหาเพื่อกล่าวคำขอบคุณด้วย แล้วจะไปพบพวกเขาเพื่ออะไร นั่นทำเอาไอ้เที่ยงตาลุกวาว แน่นอนว่าสองเกลอไอ้สงและปลายเองก็เช่นกัน จริงอยู่เองว่าพวกมันเคยเล่าให้ใครต่อใครในหมู่บ้านฟังว่าได้รับการช่วยเหลือจากบุคคลปริศนา หากแต่ไม่เคยเอ่ยถึงยาในหอผ้าเหลือง และการคืนของด้วยวิธีสุดแปลกประหลาด เช่นนั้นแล้วหลวงปู่ฝ้ายจะทราบได้อย่างไร หากไม่ใช่หลวงปู่คงที่ท่านจะไปพบนั้นเป็นรูปเดียวกันอย่างที่เที่ยงคาดไว้ และทั้งสองท่านสนทนากันอยู่เป็นประจำ อย่างน้อยล่าสุดก็ไม่นานมานี้ หลังจากเกิดเหตุขึ้นกับพวกมันนั่นเอง จังหวะที่พวกมันทั้งสามคนต่างกรูกันบีบนวดให้หลวงปู่ฝ้ายจนร่างกายของท่านแทบแหลกคามือ และไม่มีใครยอมหยุดแม้ท่านจะทั้งด่าทั้งแช่ง ชายสี่คนก็ปรากฏตัวที่ตีนบันไดกุฏิและแจ้งอย่างชัดเจนว่ามาพบหลวงปู่ท่านด้วยธุระอย่างเดียวกัน ทว่าภาษีของทั้งสี่คนเหนือกว่าอย่างชัดเจน แสนพรหม จงและฟั่น ไม่มีใครในทุ่งข่อยไม่รู้จัก หรือแม้แต่หมู่บ้านใกล้เคียงเองก็คุ้นหน้า สาวๆทั้งนอกและในหมู่บ้านต่างก็ให้ความสนใจ เพราะทั้งสี่หนุ่มนี้เป็นพรานเลื่องชื่อมากฝีมือ เสือสิงกระทิงช้างสี่พรานหนุ่มล้มมาแล้วไม่น้อย ป่าอาถรรพ์ใกล้ไกลทั้งสี่คนเองต่างก็ไปเยือนทั้งแบบเดี่ยวและแบบกลุ่มมาแล้วทั้งสิ้นเช่นกัน ดังนั้นคู่แข่งครั้งนี้เรียกได้เต็มปากว่าคณะของไอ้เที่ยงแพ้ตั้งแต่อยู่ในมุ้ง พวกกระผมเพิ่งกลับมาจากป่าเหนือได้ยินว่าหลวงพ่อจะไปบ้านฉัดโพและหาคนติดตามจึงมาอาสานะขอรับ ไอ้แสนซึ่งเป็นผู้นำกลุ่มกล่าวด้วยอาการนอบน้อมทว่าสายตาที่ปลายไปยังคณะของไอ้เที่ยงนั้นชัดเจนว่าดูถูกขั้นสุด อ๋อ อย่างนั้นหรือ ดีดีดีมีคนไปเยอะๆหน่อยก็ดี ช่วงนี้ท่านคงเขาว่าหนทางไปยังฉัดโพอันตรายนัก มีทั้งพวกเอง หลวงปู่ฝ้ายว่าชี้มายังกลุ่มไอ้แสนและพวกเองคราวนี้ชี้ไปที่คณะของไอ้เที่ยงซึ่งยังนั่งตาขุ่นหน้ามึนอยู่ ข้าก็เบาใจของที่จะต้องนำไปให้ท่านคงก็สำคัญนัก เกิดปะเข้ากับโจรป่าแล้วมันจะยุ่งเอาได้ ดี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  พวกกระผมไปได้หรือขอรับหลวงพ่อ ไอ้เที่ยงถามเสียงตื่นดีใจจนเก็บอาการไม่อยู่ ดีใจอะไรขนาดนั้นวะพรานกระจอกอย่างพวกมึงติดสอยให้ตามไปก็มีแต่จะเป็นภาระเปล่าๆ ทางไปบ้านจัดโพนี่ก็นรกดีๆนี่เองล้มเลิกเสีย ไอ้แสนสกัดดาวรุ่งต่อหน้าหลวงปู่ฝ้ายชนิดไม่ไว้หน้า และคณะของไอ้เที่ยงเองก็ไม่มีอะไรจะเถียงด้วยเช่นกัน จริงอยู่ว่าพวกมันทุกคนในที่นี้เว้นก็แต่หลวงปู่ต่างก็เป็นพรานแต่ระดับชั้นมันต่างกันคนละเรื่อง ไม่ได้ไม่ได้เจ้าสามตัวเนี้ยท่านคงเขาระบุมาว่าต้องพาไปให้ได้ พอได้ยินว่าข้าจะไปพบเจ้าปานมันก็ถามหาบอกว่าอยากเจอหน้ากันอีกสักหน่อยคิดถึงกันตามประสาเกินนั่นแหละ ปาน หมายถึงพ่อปานจอมพรานคนนั้นนะหรือขอรับที่เป็นเกลอกับเจ้าพวกนี้ ไอ้แสนถาม ทั้งน้ำเสียงและสีหน้าบอกชัดเจนว่าไม่อยากเชื่อ ถึงคณะของไอ้เที่ยงเองก็ไม่ต่างกันต่อเมื่อหลวงปู่ฝ้ายพยักหน้าและบอกกำหนดการการเดินทางพร้อมโบกมือไล่ให้สี่พรานผู้เก่งกาจกลับไปเสียก่อนนั่นล่ะ การสนทนาแบบเป็นส่วนตัวระหว่างท่านและคณะของไอ้เที่ยง ซึ่งชัดเจนว่าคราวนี้จะเป็นไปด้วยความจริงจังจึงเริ่มขึ้น ฟังนะ เจ้าปานมันเล่าให้ฟังว่าชอบใจพวกเองทั้งสามคนนัก ถึงจะโง่แต่ก็ใจสู้ดีหากมีโอกาส หมายถึงหากพวกเองยังเลี้ยงชีพด้วยการเป็นพรานและยังมีชีวิตอยู่ก็อยากจะพบหน้ากันอีกสักครั้ง เท่าที่ข้ารู้จักมันมาเจ้าปานมันไม่ใช่คนที่จะพูดถึงใครแบบนี้ง่ายๆ ปะโธ่มีเรื่องดีๆแบบนี้แล้วทำไมหลวงพ่อไม่บอกตั้งแต่แรกเราขอรับ ไอ้ที่ยังถามเชิงตำหนิขณะเดียวกันก็ดีใจจนเนื้อเต้น เพราะข้ารู้ว่าหากบอกไปเองจะมีปฏิกิริยาแบบนี้ยังไงเรา ที่ผ่านมาหลายปีดีดักการหากินกับป่ากับเขาต้องเผชิญกับอันตรายต่างๆไม่เคยสอนเองเลยหรือ ว่าการหลงละเลงประมาทมันจะพาไปสู่ความตาย แค่เจ้าปานอยากพบเองยังน่าระรื่นขนาดนี้ เห็นดีเรื่องที่จะให้ไปด้วยคงต้องคิดใหม่เสียแล้ว นอกจากนั้นยังมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างที่หลวงปู่ฝ้ายอบรมสั่งสอนคณะของไอ้เที่ยงโดยเฉพาะตัวมันเองให้รู้จักโลกมากขึ้นซึ่งก็กินเวลาไปจนค่ำต่างฝ่ายจึงต่างแยกย้ายด้วยว่าพรุ่งนี้หลังเพลน คือเวลาเดินทางที่หลวงปู่ฝ้ายท่านบอกเอาไว้ ไอ้สงที่ถึงแม้ฝีมือจะดัดดาดแต่เรื่องสังเกตคนมันเองก็ไม่เป็นรองใคร กล้ารับประกันเอาหัวขึ้นเขียงว่าคืนนี้ไอ้เที่ยงนอนไม่หลับอย่างไม่ต้องสงสัย อย่าว่าแต่เกลือแก้วเลยถึงตัวมันเองหรือไอ้ปลายที่หวิดตายกลางป่าเมื่อไม่นานที่ผ่านมาเองก็ดีใจไม่น้อยเช่นกัน วันต่อมาก่อนเที่ยงเล็กน้อยคณะเดินทางของหลวงปู่ฝ้ายและพรานหนุ่มทั้ง7คน ก็ออกเดินทางมุ่งสู่ตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งเป็นทิศทางอันเป็นที่ตั้งของบ้านฉัตรโพ และแน่นอนว่าหนทางมันคงไม่ตรงดิ่งอย่างที่ใจปักหมุดเอาไว้อย่างแน่นอน เพราะอุปสรรคแรกที่ทั้งคณะต้องพบคือดงโหยหวน ดงผีตายโหงซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากบ้านทุ่งข่อยเกิน2ลูกเขาและเป็นดงที่เสียงลือเสียงเล่าอ้างต่างเป็นไปในทางทิศเดียวกัน อย่าเฉียดใกล้เป็นอันขาดเพราะที่นั่นผีดุนัก หลวงพ่อขอรับกระผมว่าอ้อมขึ้นเหนือไปสักวันไม่ดีด้วยขอรับแล้วค่อยวกกลับเข้าด่านเดิม ดงโหยหวนมันไหม เพียงแค่ได้ยินชื่อดงโหยหวนพรานผู้เก่งกาจอย่างเองก็หวาดกลัวแล้วหรือเจ้าแสน หลวงปู่ฝ้ายตัดบทเล่นเอาไอ้แสนเงียบกริบคำพูดติดคอเรียกว่าหน้ามานท่ามกลางพรานที่กระจอกกว่าตนแบบนี้มันอยากย้อนเวลากลับไปก่อนหน้านี้และเตือนตัวเองว่าอย่าพูดนัก ทั้งคณะเดินเดินพักๆไปเรื่อยๆโดยที่หลวงปู่ฝ้ายยังคงความเร็วให้อยู่ในกำหนด ทั้งที่พรานทั้งหลายต่างหอบหายใจโดยใช้ปากแต่กับภิกษุชรากลับไร้วี่แววหอบสักเฮือกให้เห็น ราว4 โมงเย็นทั้งคณะก็มาถึงชายดงอาถรรพ์ซึ่งเพียงแค่เห็นเงาอันมืดครึ้มและหมู่ไม้สูงใหญ่ที่ขึ้นหนาทึบ อาการขนพองสยองเกล้าก็ปะทุขึ้นในใจของพรานแต่ละคนไม่มีเว้น เอาละไปกันเถอะ พักด้านนอกนี่ไม่ได้ห้วยสักสายในระยะสายตาก็ไม่มีเข้าไปนิดเดียวก็จะเจอห้วยใหญ่มีหาดมีที่ราบให้เรานั่งพักกันได้ไม่ต้องกังวล ว่าแล้วหลวงปู่ฝ้ายก็เดินดุ่มนำทั้งคณะเดินตรงเข้าดงไปโดยไม่มีอาการชะงักเท้าหรือยั้งคิดจนนิดเดียว แต่กลับเป็นพรานหนุ่มทั้ง7คนเสียอีกเล่าที่กล้ากล้ากลัวกลัว สุดท้ายก็ต้องยอมเดินตามไปแต่โดยดีเป็นอย่างที่หลวงปู่ฝ้ายบอกไว้ ราวครึ่งชั่วโมงที่เดินผ่านเข้าไปในดงซึ่งเต็มไปด้วยแรงกดดันและกลิ่นอายชวนสยดสยอง ทางคณะก็ได้พบห้วยสายหนึ่งซึ่งกว้างเกินกว่าจะเดินหรือว่ายข้ามไปได้ กระแสน้ำหรือก็ช่างไหลอย่างแปลกตานับแต่ริมตลิ่งลงไปราว2ช่วงตัวน้ำไหลเอื่อยช้าๆ ทว่าช่วงกลางกลับเชี่ยวกราดปานคนละสาย อีกทั้งสียังขุ่นคลักปนโคลนซึ่งผิดวิสัยอย่างชัดเจน ด้วยความสงสัยไอ้สงปีนขึ้นขาคบมาไฟเพื่อมองลงมาแล้วมันก็ต้องอุทานด้วยความตกใจ เมื่อห้วยสายนี้น้ำแยกกันเป็นสองสีอย่างชัดเจน ริมฝั่งทั้งฟากที่พักกันอยู่และตรงข้าม น้ำใสไหลเรียบไร้อันตราย หากแต่ตรงกลางห้วยกระแสน้ำทะลักบ่ากระแทกกันโครมครามและยังแดงข้นจนน่ากลัว และอีกอย่างหนึ่งที่เล่นเอาไอ้สงตกใจมือไม้อ่อนแทบร่วงจากคาคบ คือมันเห็นชัดเจนว่ามีสัตว์ขนาดใหญ่บางอย่าง เคลื่อนไหวอยู่ท่ามกลางมวลน้ำสีน้ำตาลเข้ม มันมองเห็นเกล็ดและช่วงท้องอย่างชัดเจน เมื่อสัตว์ตัวที่ว่าพลิกคว่ำพลิกหงายด้วยอาการสำราญใจ ทั้งขนาดและความยาวเท่าที่เห็น มันกล้าสาบานเลยว่าขณะนี้ ที่ตาของมันกำลังมองอยู่ เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นอกจากพญานาค ปล่อยให้เขาอยู่ในที่ของเขา อย่าไปยุ่ง ต่างคนต่างอยู่มันก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลวงปู่ฝ้ายว่านั่นเป็นการเตือนคณะพรานทุกคนให้รู้ว่า อย่าทำในสิ่งที่มิบังควร ครั้นแล้วท่านก็เลี่ยงขึ้นไปปักกลดยังเนินดินที่ห่างจากทั้งคณะ คลี่มุ้งกลดลงแล้วเริ่มต้นกราบพระสวดมนต์ตามวิสัยที่เคยทำ ความมืดเริ่มคลี่ตัวปกคลุมรอบอาณาบริเวณตามวิสัยเวลาที่ย่างเข้าสู่ช่วงค่ำ แสงสว่างและความอบอุ่นจากไฟในกองไม่ช่วยให้จิตใจของพรานแต่ละคนดีขึ้นเลย นั่นก็ด้วยรอบกายมีเสียงย่ำแสกสากให้ต้องสะดุ้งโหยงเป็นระยะ จังหวะหนึ่งไอ้จงตวัดปืนตามเสียง ปลายกระบอกปืนหันไปทันแต่มันกลับต้องเบิกตาค้าง หันกลับมานั่งจ้องกองไฟราวกับเห็นอะไรที่ไม่ควรเห็นเข้า เกิดอะไรขึ้นวะ ไอ้แสนถาม กูเห็นอะไร น้ำเสียงของไอ้แสน เน้นเข็นเอาความจริงตามวิสัยคนบ้าอำนาจ กูเห็นหลวงพ่อกำลังคลานสีขา เนื้อตัวลายพร้อยอย่างกับเสือเลยทีเดียว ทุกคนต่างหันไปยังกลดของหลวงปู่ฝ้าย อาการพลิ้วปลิวไสวของมุ้งกลดตามแรงลมนั้นชัดเจนว่าภายในว่างเปล่า เท่านั้นเองคณะของไอ้แสนพลันดีดตัวขึ้นพร้อมคอนปืนในท่าเตรียมพร้อม ขณะเดียวกัน ไอ้แสนก็คำรามรั่นในสิ่งที่ไม่ควรพูดออกมา ห่าเอ้ย หลวงพ่อเป็นสมิง กูว่าแล้วทำไมถึงไม่อ้อมไปทางอื่น มันจงใจหลอกให้เรามาที่นี่ เข้ามาในดงอาถรรพ์แล้วมันจะกินเรา มึงบ้าไปแล้วเรื่องไงวะไอ้แสน หลวงพ่อหรือจะเป็นสมิง ไอ้เที่ยงแยง ก็แล้วมึงจะอธิบายเรื่องที่ไอ้จงเห็นว่ายังไง แล้วตอนนี้หลวงพ่ออยู่ที่ไหน ไอ้แสนถาม จังหวะนั้นเองเสียงคำรามอันทรงพลังก็แว่วมาจากทิศทางอันเป็นที่ตั้งของกลด ทุกคนหันไปมองและพบเสือโคร่งใหญ่เท่าวัวหนุ่ม ยืนจังก้าแยกเขี้ยวตาแดง นั่นเท่ากับเป็นการยืนยันว่าคำพูดของไอ้จงและไอ้แสนเป็นความจริง เว้นก็แต่ไอ้เที่ยงที่เห็นต่างออกไปและพยายามบอกในสิ่งที่มันคาดว่าทุกคนกำลังเข้าใจผิด สันดานเอ้ยหลอกกูได้นะมึง ไอ้แสนขบกรามคำรามลั่นตวัดปืนขึ้นเล็งและยิงด้วยความชำนาญและรวดเร็ว เพราะว่าไอ้เที่ยงกลับเร็วกว่าโผเข้าปัดปืนจนองศาเบี่ยงขึ้นกลุ่มกระสุนฉีกกิ่งลำพูเหนือกลดค่อนไปทางขวามือหักโครมสนั่น ตามด้วยเสียงหัวเราะแหบแห้งเล็กแหลมที่ระงมรั่นไปทั่วบริเวณ ไอ้แสนโมโหขั้นสุดถึงกับผลักไอ้เที่ยงหงายท้องและจ่อปากกระบอกปืนชิดหน้าผาก คนโง่ๆอย่างมึงไม่ควรเกิดเป็นพราน ไอ้แสนเหนี่ยวไกหลังสิ้นเสียงคำราม เพราะว่านกสับแต่ปืนกลับไม่ลั่น และไอ้เที่ยงเองก็จ้องเขม็งมองกลับไม่หลบตาหรือแสดงอาการหวาดกลัวให้เห็นแม้แต่น้อย มันปัดปืนไอ้แสนทิ้งชี้ไปยังกลดพร้อมตวาดลั่นให้ได้สติ มึงแหกตาดูดีๆซิว่าที่นั่งอยู่นั่นน่ะใครถ้ามึงยิงเข้าไปแล้วจะเกิดอะไรขึ้น เป็นอีกครั้งที่ทุกสายตาเพ่งไปยังกลดของหลวงปู่ฝ้ายและต่างก็สถานวาบเมื่อเห็นว่าท่านยังคงนั่งนิ่งมองพวกมันมุมปากยกยิ้มน้อยๆ ขณะที่ต่างคนต่างนิ่ง เสือโคร่งใหญ่พลันกระโจนผ่านด้านหลังจนป่าแตกโครมแต่ก็ไม่เร็วเกินกว่าจะให้พวกมันได้เห็นทั้งขนาดและลวดลาย ชัดเจนว่าเป็นเสือตัวเดียวกันแน่นอน ในบางครั้งป่า มันก็หลอกล่อให้พรานสังหารกันเอง ตลกร้ายสำหรับมนุษย์คือมีจิตสำนึกมีความคิดลึกซึ้งแต่นั่นกลับเป็นจุดอ่อนให้ป่าเอามาเล่นงาน เพราะกลัวผีจึงเห็นผีเพราะกลัวเสือจึงเห็นเสือหากทำจิตให้ว่างใครหรือสิ่งใดก็ทำอะไรเราไม่ได้ ข้อนี้เองด้อยกว่าเจ้าเที่ยงมันหนาเจ้าแสน พร้อมกันนั้นหลวงปู่ฝ้ายก็โปรยบางอย่างลงพื้น มันคือกลุ่มกระสุนและดินปืนซึ่งเมื่อไอ้แสนหักลำลูกซองตรวจสอบปลอกกระสุนที่มันหมายจะระเบิดศีรษะไอ้เที่ยงเมื่อครู่ กลับพบว่ายังอยู่ในสภาพดีแต่ภายในกลับว่างเปล่าเบาหวิว คืนนี้ยังอีกยาวนัก ตั้งสติเข้าไว้นะ ตั้งสติเข้าไว้ หลวงปู่ฝ้ายบอกพร้อมๆกับที่รอบบริเวณระงมรั่นไปด้วยเสียงหวีดหวิวของลม และอีกอย่างหนึ่งที่คล้ายจะเป็นเสียงหัวเราะอย่างสะใจของภูตผีปีศาจ สะใจที่คืนนี้พวกมันจะได้สนุกสนาน กลุ่มพรานที่ภิกษุเฒ่า พาเข้ามาลองวิชาในป่าแห่งนี้